สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม BEG Chanel และเกม ARES VIRUS part นี้เป็น part ที่ ห้า แล้วครับ ครั้งก่อนในเรื่องครั้งก่อนก็ประมาณว่า พระเอกของเรานะครับ ได้บุกไป ทำลาย เอ่อ ได้ไปเคลียร์ สถาน เอ่อ ปั๊มน้ำมันหน้า สู้กับพี่เบิ้มอ่าพี่เบิ้มตัวใหญ่ๆ แล้วก็ปล่อยไอ้ตอแหล คายไป ซึ่งปัจจุบันเราก็ยังไม่รู้ชื่อ ไม่มีอาหารกิน กินก่อน กินก่อน อืม กิน กินเข้าไป เออ กินเข้าไปอีก อืม ซึ่งปัจจุบันเราก็ยังไม่รู้ชื่อมัน แต่ก็ดีแล้วครับ เราไม่ต้องไปรู้ชื่อคนตอแหลคนไม่ดีหรอก เปลืองความจำเปล่าๆ <laughs> แล้วแล้วเราก็ปล่อยมันไป นี่นะครับเขาเขาจับได้ว่า มันไม่พูดความจริงสักอย่าง ถามอะไรไปก็ตอบไม่ได้ อ่า ประมาณนี้ เอาละ ลองแกใส่สักแป๊บก่อน เออ แล้วเราก็จะไปลุยเนื้อเรื่องกันต่อ เย่ เอาสักตัวสิ อืม นั่น แหละ อืม ไก่พวกนี้นะขนน้องมันนะเอาไปทำ ลูกธนูได้ ก็ มันนับว่ามีประโยชน์ ไข่ก็ทำอาหาร เนื้อก็ทำอาหาร สุดยอด กิน อิ่มแล้ว ไหนดูสิ อาวุธเรามี ไม้ ไม้หนึ่งดาว เออ แล้วก็ไม้ธรรมดา อืม ก็นับว่าพอมีอยู่ เอาละ อ่า ตรงนี้ ผมลืมเก็บของแฮะ แต่ก็ ทิ้งไว้นี่แหละ มันยังไม่หายหรอก อืม ไป เราไปลุยเนื้อเรื่องกันต่อดีกว่า เอาไม้ไป เออ อืม ลูกดอก อืม ธนู เอายาไปด้วย โอเค แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรแล้วครับ เพราะว่าเราเคลียร์หมดแล้ว มันไม่รีสปอน ถ้าเราฆ่าแล้วกลับไปฟื้นเลือดที่บ้านก็ไม่มีปัญหา อ่า มันไม่ใช่จุดฟาร์ม ก็เลยไม่มีปัญหา <coughs> เสียงผมอาจจะแหบหน่อยครับ ช่วงนี้ก็ เป็นหวัด มันหนาว หนาวมาก ก็เลยเป็นหวัดเอาง่ายๆเลย เอาแล้ว มา เวเลน is people เนี่ยมีผู้คนอยู่ อ่า อันนี้บอร์ด บอร์ดประกาศประมาณนี้ โค้ด อ่า อันนี้จะเป็น quest ประมาณว่า quest เราจะมารับ quest ได้ อันนี้คือ side เป็น quest ย่อย อ่า อืม เอาเป็นว่าผมจะรับไว้ก่อน ถ้ามีอันไหนน่าสนใจที่ผมจะเอาให้ดู อันนี้เจนนะ รางวัลเป็นเหรียญ เหรียญสองพัน อ่า ฮันบีสแอปเปิลเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่แอปเปิล ช่างมัน เดี๋ยวค่อยมาคุยกันทีหลัง <laughs> ว่าแล้วเป็นหวัด ไปเช็ค อ๋อ รอบๆสะพาน รอบๆสะพาน บกเก้น พีช บิจิ ใช่ไหม เขาออกเสียงนะ ประมาณว่าสะพานที่พังอ่ะ เออ อืม เข้ามาก็ซ่าเลยครับ ตีไก่เขาตาย <laughs> ไหนวะ เนี่ย อ่าฮะ ดูเหมือนมันจะน่าอันตรายนะครับ เพราะมีประตูกั้นถึงสองอัน ไหนดูซิ อยู่ๆก็ดับไป อ่าฮะ อันนี้น่าจะเป็นฮอตอนลงมา เฮลิคอปเตอร์ สโบตัน อะไรวะ ใช่ใช่ นี่ไง sorry เค เออแล้วเราก็โดนระเบิดโต้มเลย หมดไว อันไม่ทัน <laughs> อ่า มาเนี่ย แล้วเราก็ อืม บิสต็อป ระเบิดสะพานเพื่อหยุดผู้ติดเชื้อประมาณนี้ โอเค โอเคก็ตาย อ่า is broken fire other way to อ๋อ สสะพานพังแล้ว ฉันต้องไปหาทางอื่น ไปสถาน สถาบันวิจัย เนี่ย ผมทำการบ้านมานะ เสียงแหบ <coughs> เอาไงต่อ อ่า S Velen Chef to the other way คือกลับไปถามเบาะแสกับคนในหมู่บ้าน หาทางไปสถาบันวิจัย อืม แปลยาวแน่นอนวันเนี้ย ไหนนะเชฟเรา เชฟอยู่ไหนไม่รู้ละตีไก่ก่อน ไอ้ อีกสักทีอืม อีกหน่อยคงได้เป็นศัตรูทั้งหมู่บ้านขโมยไก่เข้ามา <laughs> อืมตายครับ ไหนว่าเชฟ เคนไม่เอา ครุก ครอก อยู่นี่ละมั้งนี่ฮ้าวเราถูกเลยแฮะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ ไม่อยู่ พังเลย ซินโนบอดี้ ดูเหมือนไม่มีใครอยู่นะไปประตูถัดไปดีกว่า ว่างั้น อืม ขออนุญาตปล้นบ้านครับ <laughs> ใช่ไหม อ่า you kill me maybe some ก็ถามอะไรบางอย่างคนได้ไหม I know uh, you got like person in community อะไรวะ ไม่รู้อะ No way คุณรู้เอ่อ where is อ๋อคุณรู้จักกับ เอ่อชายแก่ ชายแก่ที่อยู่ข้างบ้านคุณได้ไหมอ่าคุณไหม อ๋อ that ทุเรียนทุเรียนเนาะ ทุมัดเขาเป็นคนไม่พูดมากเหรอ กับเรา he go fish อ่า เขาอาจจะไปตกปลาเออก็อาจจะไปตกปลาในเวลานี้ อ๋อ ไม่ต้องถามเยอะไม่อยากรู้หรอกครอบครัวมีใคร เล่นนี่ไป is is นี่มันน่าจะเป็นตอนออกนะตอนออก It N three two น่าจะเป็นทางตะวันออกเอ่อจากทางเข้า ถ้าทางเข้าไปเหนือก็น่าจะเป็นทาง ขวา ทางขวาจากเรามา น่าจะใช่ ดูซิผมจะแปลถูกไหม ตีความถูกไหม ทางขวาก็น่าจะทางนี้ คือทางที่เรามาใช่ไหม มันอยู่อย่างนี้ อ่า เราจะหันหน้ามาอย่างนี้ ถ้า ตามทิศ ก็น่าจะอยู่ตรงนี้ อืม ใช่ไหม อ่า น่าจะใช่ละ ไปดูสิ กดผิด เออ ไม่ไกลแล้วเว้ย อืม เดี๋ยวเดี๋ยว ช้าก่อน <laughs> มีคนมา อืม เออ ดูแผนที่ได้ เออ เราก็ไม่ดูเนาะ อืม นี่น่าจะเป็นนักขายของ อ่า แพ็กเกจ ไอ้แพ็กเกจ เอ่อซัม ใช่ ใจเย็นด้วยนัก ขายของ เออ น่าจะแถวนี้ อ่า ฮะ อ่า เขาไปไหนอ่ะ เครื่องมือเขายังอยู่เลย อืม แปลกๆ นินว่า Fishing to เหมือน เอ่อ มีการต่อสู้ <coughs> อ๋อ นี่ไง เบ็ดตกปลามันหักอ่ะ น่าจะฟาดหัวโจรเข้าไป หืม มีรอยเท้าครับ เดินมาทางนี้ มีใครมาลากลุงเข้าป่าหรือเปล่าเนี่ย นั่นไงครับ อือหือ อ่า นี้เป็น ใบ ใบอะไร ช่างมันเถอะ ยูไอ้แบนดิต มาจะอ่านชื่อชิด โอ้โห โนแมน นี่ไอ้ชายแก่กำลังอยู่ในอันตราย เอาเฮ้อ เอาลูกดอกพิษไปกิน อือหือ อือหือ โดนแล้วครับ อือหือ มีแค่ไม้ก็สู้นะเว้ย อือหือ อ้อมหลังอ้อมหลัง เออ แบบนี้ อืม แบบนี้ครับ อืม แปดสิบ แปดสิบ ไม่ลดครับ ไม่ ให้ฟรีเลย อืม อืม ฟาดเข้าไปเฮ้ย อ้าว stamina หมด ฟาดอืม ร้องร้อง อ่าช่วยช่วยได้แล้ว ใช้ดีไหมไม่ใช้หรอก Hey sir are you okay ปลอดภัยหรือเปล่าอ่ะ อืมฉันสบายดีอืมเอ่อ P Y defeat just survey แค่หลายคนนะ defeat แพ้ อ่าคนได้รับบาดเจ็บเมื่อกี้ผมแปลไม่ออกข้ามแล้วกัน <coughs> I have been in battle อยู่ในการต่อสู้เหรอ Soldier Bicycle Nation not back แปลไม่ได้เลย อ๋อ เป็นทหารเหรอ การต่อสู้มันไม่เลวเลย เออ ประมาณนี้ ผมนี่นะมาจากหน่วย หน่วย เอส โอ ที อ่า เป็นสมาชิกของ เอส โอ ที Good must อ๋อ ดีมากเลย ไอ้ลูกชายว่าไงนะ <coughs> Let me drive you ให้ผมไปส่งที่บ้านไหมอ่ะ มันมีรถได้เหรอทำไมใช้คำว่าไดวะเนี่ย พักก่อน อ่า where is where is your son You need his help อ่า ต้องพักก่อนนะลุง <laughs> เอ่อ ลูกชายคุณอยู่ไหนล่ะ คุณต้อง เอ่อ his help ต้องให้เขาช่วยนะ อืมเขาคำ ล็อบบี้ ไฟ แต่ อ่า พวกนั้นมา มาปล้นฉันแล้ว ฉันก็ wanted to fight เข้าไปสู้เหรอ แต่ลูกชายหยุดฉันไว้ อ่า ฝูงชน อันนี้ไม่รู้แฮะเอาไว้ <coughs> เอาเป็นว่าเราจะไปหาลูกชายให้เขาหน่อยเออ ซื้อใจนิดนึงให้เขายอมบอกสถานีวิจัยให้ด้วย อ๋อแล้วก็อีกอย่างเราเป็นคนดีเราก็ต้องช่วย อันนั้นเป็นเรื่องปกติอ่าเราเป็นตัวเอก พักพักก่อนเลยลุงอ่าแค่นี้ล่ะ เอ้า อันแล้วไอ้นี่ก็ยังไม่เปลี่ยนอีกแล้วจะไปหาลูกชายอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> โอ้สวยละแต่ก่อนอื่นผมขอของเลยนะลุง อืมเยอะละกลับก่อนดีกว่า อืมกลับบ้านก่อนอ่า ตอนนี้ผมยังไม่ได้เบาะแสเลย คือพอต่อไปว่าจะไปหาลูกชายให้ใช่ไหม แต่ก็ไม่บอกเลยมันไปไหน คาดว่าน่าจะอยู่ในลังโจรอ่าถ้าว่าถูกจับไป คือจากประโยคสนทนาเมื่อกี้นะครับ มีการปล้นเกิดขึ้นพวกมันมาปล้นอ่า ซึ่ง น่าจะประมาณว่าลูกชายโดนจับประมาณนี้ อ่ากินกินนะกินเข้าไปอีกอืมทำอาหารหน่อยอืม ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้น ผมว่าผมต้องฟาร์ม <laughs> แต่ว่าถ้าจะฟาร์มมันคงจะเยืดยื้อ มันคงจะนานเออ ถ้าอย่างนั้นคลิปนี้ผมจะแถม quest อีกหนึ่ง quest ลองดู น่าจะสนุก อืม อืมหอกอ่าหอก หอกไม่หัก <laughs> แถม quest อีกหนึ่ง quest ก็ เอาออก เอาออกอืมแล้วก็ใส่เข้ามาใหม่ ลูกดอกพิษอ่าอย่างนี้แล้วกัน quest ไหนดีเนาะ สวิตเตอร์ อันนี้ go to son house แล้วก็ถาม ask him for help ถามเขาเพื่อ ช่วยเหลือ อ๋อแสดงว่าน่าจะอยู่ในบ้านหมู่บ้านนั้นเนี่ย สักครู่นะครับ เอาละครับ จากเมื่อกี้ที่ผมเลือก <laughs> เลือกภารกิจอยู่นานผมก็ได้ภารกิจแล้ว อ่า ผมจะเอาอันนี้นะครับ Animal Track Track นะมั้ง ประมาณว่ากับดักสัตว์ ชื่อภารกิจของมัน เอาละจะเป็นยังไง เราไปลุยกันเลย มันจะไปหมู่บ้านก่อน ใช่ แล้วก็ไปถาม นี่ไง อ่า เอายาไปด้วย เผื่อต้องเข้าป่า เมื่อกี้ผมอ่านมาเกี่ยวกับสัตว์ใช่ไหมล่ะ ก็น่าจะเข้าป่า อืม อะไรอีกเนาะ ไม้อีกอันแล้วกัน ประมาณนี้ อ่า มาแล้วครับ หมู่บ้าน ไหนไหนไหนดูสิ อ่า ไปทางนี้ มาทางนี้ อ่า ตรงนี้เลย ใช่ไหมอ๋อนี่ไง คนนี้คนนี้ เออสมสมเห็ดในป่า ไอ้วันอะไร เอามาเอามาสิ ไม่ขึ้น โอเค ช่างมัน คุณกำลังไปล่า เอ่อ อะไรวะเดี๋ยว ไม่น่า ไม่ใช่ ไม่น่าใช่แบร์ ฉันคิดว่าฉันสามารถทำได้ ล่าอะไรผมไม่รู้อะแต่ช่างมันก่อน อ่า we will be get that อ่า no one supply ไม่มี supply งั้นหรืออืม เหล่านี้ อ๋อ คือสาเหตุมาจากไอ้พวกลูคัสน่ะมันมาปล้นมันมาปล้นตอนนี้ไม่เหลือเสบียงให้คนในหมู่บ้านกินแล้ว Oh, don't worry, I'll just leave it to me. Just leave it to me. อ๋อปล่อยให้เป็นหน้าที่ฉันเอง ประมาณนี้ มัน keep yourself on guard the time why to reach ในป่าลึก First อ่า ประมาณว่า อย่าลืมดูแลตัวเองด้วย เออ ถ้าผิดพลาดมาแล้วก็มันจะได้รับบาดเจ็บประมาณนี้ เขาเป็นห่วง อ่า โอเค อ๋อแล้วก็ เหมือนจะมีคนหนึ่งอยู่ในป่านะ โอเคฉันเบเตอร์แมน บางทีมันก็ไม่เลวอ่ะฉันจะตามเขา เกี่ยวกับ อะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่งนะ ไหนดูสิ อ่าเข้าป่ามันบอกให้เข้าป่า เอาละเราก็เข้าป่าไป ไม่น่าใช่แบร์มันคืออะไร มันให้ไปล่าอะไร ไหนน่าจะอยู่นี่แหละ ห้า นิวฟอร์ม เอ่อพอน นี่ชื่อแล้วเนี่ย <laughs> เบสเหรอฐานทัพ อืมแปลไม่ได้แฮะ เมื่อกี้ผมไม่ค่อยเข้าใจเลยก็ขออภัยด้วยนะครับ อืมวิสเน็ต อ๋อนั่นเป็นสัตว์ตัวใหญ่เอาชิบหายแล้วยังไม่ได้ฟาร์มเลย อืม ทู เอา เออถามหาจุดอ่อนสิ no โห แต่ฉันรู้ว่า general หืม แบบ ธนูจะไม่ได้ผลงั้นหรือ ต้องเป็นอาวุธที่มี damage สูง อ้าว ชิบหายละ เราจะไปหามันได้จากที่ไหนล่ะ อ๋อ เราจะเจอมันที่ทางด้านเหนือของป่า อาทำ ครั้งสุดท้ายนะ ฉันได้รับบาดเจ็บนะ ฉันคิดว่า ฉันคิดว่ามันน่ะน่าจะอยู่แถวนั้นไอ้แถวนั้นแหละ อืม อ๋อ ต้องเอาเอ่อคนอะ น่าจะ น่าจะเตรียมไอ้ของปฐมพยาบาลเกี่ยวกับขาไว้หน่อยเออ มันจะได้ง่ายขึ้น เขาว่างั้น ง่ายขึ้นงั้นเลยโอ้ยแสดงว่ามันต้องฟาร์ม ถ้าอย่างนั้น คลิปนี้ในวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ถ้าหากใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้กันด้วยนะครับอ๋อถ้าใครถ้าใครมีข้อติชมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่าง และถ้าใครมีเกมแนะนำก็ แนะนำกันมาได้ ไม่ว่าจะคอมเมนต์หรือว่าทางเพจ ถ้าโทรศัพท์ของผมมันเล่นได้ผมก็ จะเล่น เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ไปเซฟก่อนละบาย